เดี๋ยวจะเพิ่งออกมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปได้เวลาให้อาหารแล้วครับ ครับผมบรรยากาศน้องหมูอยู่ท้ายสวนครับผมมาให้อาหารน้องหมูกัน ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ไป มากินอาหารแล้ว กินเลย กินเลยมาฝั่งนี้ด้วยมา มาทางนี้มาทางนี้ ตัวเล็กก็เริ่มกินอาหารเป็นแล้ว เอาตัวเล็กเอา บรรยากาศน้องหมูกินอาหารครับช่วงเช้าๆครับผม มาให้อาหารน้องหมู เดี๋ยวพ่อพันธุ์อย่าพึ่งพ่อพันธุ์เราโวยวายแล้ว เจ้าตัวอ้วนข้างใน เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้ เป็นบรรยากาศการเลี้ยงหมูอยู่ท้ายสวนครับผม ให้อาหาร เช้าเย็นเช้าเย็นครับผม มา อันนี้สำหรับพ่อพันธุ์ของเรา กินหมดเลย กินเลย เดี๋ยวทางฝั่งนู้นจะพึ่งเดี๋ยวแป๊บนึง แย่งกันใหญ่เลย แย่งกันใหญ่เลย มา หาถาดนี้ด้วยมา ตรงนี้ก็มีมา อ๋อกินเลย เอาถาดเล็กเหรอน้องหมูตัวเล็กอยากกินด้วย เอาน้องหมูตัวเล็กมากินตรงนี้ ทั้งตัวเล็กทั้งตัวใหญ่ครับผม ตัวนี้ชอบกินในถังแม่พันธุ์ ตัวขาวไปไหนตัวขาวมา ตัวขาวขึ้นมาเร็ว ทำไมไม่กินนี่ในตรงนี้นี่ทำไมไม่กิน เดี๋ยวให้ใหม่ มา ข้างในด้วยเอา เผื่อตัวที่ไม่ได้กิน เข้ามากินข้างใน เอา หมูตัวเล็กก็กินครับผมเริ่มหัดกินอาหาร กับพี่ๆกับแม่ๆแล้ว กำลังกินอยู่เดี๋ยวให้เขากินอยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้ โอ้เข้าไปในถังเลย เอาลุยเลย เริ่มหัดกินแล้วครับน้องหมูก็ประมาณ15 วันแล้ว14-15 วัน2 อาทิตย์ครับผมน้องหมูตัวเล็กของเรา ก็พากันเริ่มหัดกินอาหารแล้ว กินนมแม่ด้วยกินอาหารด้วย จะให้น้ำไว้ เอากินในถังเลยบอกโอ้ไอแม่พันธุ์ เอา เดี๋ยวจะเทให้กินอยู่ เสียบ่ นี่จะเทใส่ถาดไว้ให้อยู่นี่ เอา กิน ให้กินนะไม่ใช่ให้ คว่ำทิ้ง ไม่ออกไปไม่ออกไปเข้ามา ออกไปแล้วพี่น้องมาเข้ามา เข้ามาอย่าออกไป อย่าดื้ออย่าดื้อ นางเอ็นไปกวนทำไมไปกวนเด็กๆเขาทำไมล่ะเด็กๆเขากินอยู่ ฮะ <laughs> นางเอ็นมากวน ของ ตัวเล็กเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็น่าจะท้องแล้วครับผมน่าจะตั้งท้องแล้ว แล้ว ก็คอยรับชมกันว่าเขาจะคลอดวันไหน หมูแคะพี่น้องแต่โตบ่แคะนะครับตัวยาวอ้วนครับผมแต่ขาจะสั้นหน่อย ขาสั้นหน้าสั้นนะครับเป็นหมูแคะหมูพันธุ์ผสมของเราเราก็จะมาผสมกับหมูป่า หมูป่าก็พันธุ์ผสมมาแล้วแหละ ก็เขา น่ารักครับผมเป็นหมูที่น่ารักแล้วก็ ส่วนมากก็เห็น ทุกคนก็เอาไปเลี้ยงกันเลี้ยงในบ้านเลี้ยงเหมือนสุนัขนะครับผมเลี้ยงให้อยู่ในบ้าน เลี้ยงอยู่กับคนก็ได้นี่ เราก็จะเอามาผสมกับชุดหมูป่าของเรา อ่ะกินกิน โอ้ยอร่อยเลย ครับผม ก็กินอาหารเสร็จเขาก็จะนุ่นครับลงไป เล่นข้างล่างนะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปตัดใบกล้วยให้เขา ตัดใบกล้วยใบกระเฉดให้เขา เขาก็ออกไปดุดหาอาหารกิน เอา ตัวขาวตอนนี้พ่อพันธุ์ของเรา มาอยู่ตรงนี้ นี่ มานอนอยู่ตรงนี้นี่ โอ้ยไปกินอาหารเร็ว ไป เคยไปกินอาหาร ไปแล้วพี่น้อง ก็เก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์ครับผมเป็นหมูตัวขาวหมูพันธุ์ผสมมา ก็ จะ พัฒนาให้เขาอยู่กับเราได้โดยการที่เราจะคัด หมูที่ดุร้ายออกนะพี่น้องเช่นพ่อพันธุ์ตัวเก่าของเราก็จะเป็น หมูที่ดุร้ายหน่อยก็เลือดร้อยเขาจะสูงเลือดหมูป่าเขาจะสูงกว่าครับผม อยากจะให้ดู นี่ ทีนี้ก็จะดุร้ายหน่อยตัวผู้นะครับ เราก็จึง เอามาผสมกับนางเอ็นที่เป็นหมูแคะของเรา นี่ตัวนี้ตัวอ้วนตัวใหญ่นี่ ฟันใหญ่น่าดูนะครับนี่ เขี้ยวใหญ่น่าดูเลย นี่ครับ ก็จะดูร้ายหน่อยครับเข้าใกล้ไม่ได้นะครับผมตัวนี้ ก็เอาไว้ผสมกับแม่นางเอ็นชุดนางเอ็นเป็นหมูแคะ ที่มีนิสัยที่ไม่ดุร้ายก็จะลดความดุร้ายของน้องหมูลง ส่วนแม่พันธุ์หมูป่าเราก็จะให้ผสมกับชุดลูกๆของหมูแคะไปอีกแล้วก็ตัวขาวน่ะ ก็ลดเลือด หมูป่าลงเนาะครับพี่น้องเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมคลิปหน้ามาพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ